สีปีไม่มีญาติเขาเดินผ่านมาเนาะเขาก็จะได้กินของเราแล้วเขาก็จะอวยพรเราให้เราอยู่เย็นเป็นสุขเนาะก็จะประมาณการสงสัยที่ที่การเจ้าที่สารเจ้าในบ้านมังอ <laughs> ๋อไอ้ยาเอาข้าสาืมนั่งอยู่ตรงนี้แหละ สร้างรายได้ให้เราอีกครั้งเออเขาบอกว่าอย่างนั้นแหละหนูก็ทําตามที่เขาบอกไงเออเราแล้วี่มันก็จะมีเสียงอย่างเสียงที่เข้ามาเนาะของยายต้องปิดทุกวันเลยใช่ไหมของยายต้องปิดร้านชาย <c oughs> ก็โอเคโอเคที่เราโอเคอืม กอีกเขาบอกงี้ตามทตามที่เขาบอกอ่ะเออเขาบอกมันไม่ผิดกดผิดเกณฑ์เสียงกุกุกกะกักอีกแล้วจ้าโอ๊ยสงสัยเป็นโทรศัพท์ในนั้ีกุกุกกะกักขอตัวก่อนจ้าจะทำงานไปเลยนะเด๋ยเป็นขอบคุณมากมายเนาะค่ะพรุ่งนี้เป็นวันสกาแม่มวยเนาะแม่บาริชมนาสวัสดีคุณมวย อ่เนาะสวัสดีคุณแม่ประวัตศาสตร์ประดงสมัยอกันแม่ดาวขาตั้งกล้องมาเนาะอ่าเพลพี่ยายเพนแสนดีสวัสดีคุณยายเพนแสนดีเนาะเาไม่เปิดบ้านแล้วใช่ไหมอ๋อป้าพักผ่อนใช่ไหมคะเนาะก็เป็นกําลังใจให้ทุกคนเลยค่ะเนาะที่มามอบให้พอล่าบอกซะ ท่านโชคดีเนาะไม่ว่าจะลงอะไรไปขอให้อมองเห็นชิพของเราไม่ว่าจะภาพนิ่งไม่เ <c oughs> ที่ยวเยอะตั้งแต่ตีห้าเนี่ยอ้าวจริงๆเที่ยวตั้งแต่ตีห้าตื่นมาทางบ้านทางจังหวัดชายูมิเขาเขาอะไรเขาจะห่อข้าวไปวางไว้จำนานขอบคุณนะคะพี่มาลีเนาะ อืมเที่ยวเลยเที่ยวมากเที่ยวไม่ทุกคนเลยค่ะเนาะที่มามอบให้พอล่าบอกสตกใจนี่พี่ไม่ดีเพราะว่าเวลาพี่พู้เสียงขึ้นร้อยแล้วค่ะมันบ่ายสองแล้วไง บ่ายสองแล้วเนาะแม่เวศบอกว่าค่ะสวัสดีเช่นกันจ้าเนาะแม่เวศบอกเนาะนิสานเราไม่เหมือนที่อื่นผลไม่ตกแม่เวศบอกว่าก็าเอาไปทําบุญแค่นั้นเองทานี่เอไอใจดีเปิดทั้งดวงตาเปิดทั้งคอมเมนต์สุดยอดเลยพอล่าบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีใครเนาะพอล่าเนาะให้รู้จะไป จะได้ขึ้นไหมเอารถเข้าอู่เปลี่ยนที่ที่ปัดน้ำฝนอ๋อก็จะวุ่นวายวุ่นวายอยู่กับเสียงมากทีนี่นี่นี่นต้องประจําเนาะวัดอ๋อกายเนาะอ่าการตอนตอนเข้าประดับดินก็ไม่ไม่ได้ไปวัดเนาะ ว่าสวัสดีน้องทุกคนพี่น้องทุกคนนะคะเพราะว่าวันนี้พี่การไม่ใช่ขึ้นเวทีแล้วลงแต่คลิปอย่างเดียวค่ะเป็นกำลังใจให้นะเนาะเป็นยอดวิวสูงแล้วมันก็เอ่อได้ได้ได้ไดเหรียญเหรียญมันวิ่งถ้าเราคิดเยอะมันก็ไปไม่ได้หรอกเราต้องคิดน้อย คิดในน้อยค่อย,อยไๆไปอวัดอ๋อค่ะเนาะอ่าการตอนตอนเข้าประดับดินก็ไม่ไม่ได้ไปวัดเนาะก็เห็นไลฟ์ป้าบางครั้งหนูก็จะไม่เห็นไลฟ์บางครั้งก็จะเห็นขึ้นสตอรี่บางครั้งก็จะไม่เห็นเนาะอืมไม่เห็นนะถ้าหนูเห็นหนูจะเข้าไปไนนาอ่าไม่เป็นไรหนูรู้ยังป้าไม่ นนขนาดครบกับป้าบุญชีมาจะเป็นปีแล้วนะป้าบุญชียังไม่ได้เป็นเต็มห้าพันเลยเออป,ป้าบุญชีตาเนาะพักผ่อนพักผ่อนนะป้าเนาะอ๋อไม่เป็นไรหนูหนูยังป้าไม่ได้อันมันเราขาดไม่ได้เลยเด้เนาะขอโทษขออภัยนะคะ <c oughs> ยังเพนมาว่าสังว่าใส่ในที่ ไม่ดีเพราะว่าเวลาที่พู้เสียงขึ้นมันก็จะวุ่นวายวุ่นวายอยู่กับเสียงมากที่นี่นี่นี่ต้องประจําเนาะวันเพราะวันถ่ายหน้าเขาทีไรไม่ว่าจะถ่ายภาพนิ่งหรือว่าจะถ่ายคลิปเขาหน้า วัดอ๋อการเนาะอ่าการตอนตอนเข้าประดับดินก็ไม่ไม่ได้ไปวัดเนาะเนาะอ๋อไม่เมื่อว่าแจ้งเตือนค่ะอ๋อแจ้งเตือนเนาะ <c oughs> สามารถแชร์มาหน้าฝีเราได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปหาเขาก็ทำทาให้เราดูเนาะเราก็ไปหาคลิปไหนที่เรามียอดวิว จากเขาเรียกศาสตร์ลาวเนาะบ้านบ้านนอกเราก็จะเรียกศาสตร์ลาวเนาะยังไม่ถึงศาสตร์ไทยอะไรสบายดีเหมือนเดิมก็เป็นกําลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมแหละเนาะไม่มีอะไรหรอกเราก็ให้กําลังใจซึ่งกันและกันของผู้บริหานเฟซบุ๊กเนาะวันนี้การก็เปิดช่องเปิดโทรศัพท์เนาะ แม่สังวานบอกว่าเข้าออกหลายรอบแล้วขออนุญาตเป็นผู้ฟังนะคะค่ะไม่เป็นไรเนาะไม่ไม่เป็นไรนะคะแม่สังวานแนละ้วเราก็อยู่เพราะว่าเรานั่นเป็นอนาแม่ด้วยว่าอะไรถ้าเนาะอ๋อไม่เมื่อว่าแจ้งเตือนค่ะอ๋อแจ้งเตือนเนาะ ข้อความมันไม่สะดุดตาสะดุดใจหรือไงทั้งๆท,ที่กม็มีคนคอมเมนต์เยอะนะแต่ข้อความก็ไม่เคยได้เหรียญเหรียญก็ไม่วิ่งคิดเยอะไม่ได้ถ้าเราคิดเยอะวันไหนเราเหนื่อยทําไปเรื่อยๆจะทากันเนาะ,ะคิดเอานะมันไม่แตกต่างกันหรอกี่ยงคือห่อข้าวนะไปไปวางไว้ตาม ให้ทุกคนการไม่ต้องทำเหมือนป้าโอ๋อเงินกำลังใจวิรัยวันนินพันจะนั่งอยู่หน้าบ้านก็ไม่ได้เด้เปล่าบ้านยายการป้าวัานยายมารีไม่ยอมเล่นด้วยออเราจะถ่าย เว้อืมก็เข,เข้าใจอยู่นะเริ่มเข้าใจระบบมากขึ้นเขาต้องการงานเราเยอะทำไปไม่ได้ไปหนึ่งไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องไปอะไรก็แค่คุยเป,เป็นเถื่อเนาะป้าบุจีเนาะป้าบเพณีแบบนี้เนาะก็คงจะหมดหมดค่อยๆหมดหมดไปละคิดเอานะแต่คนคนรุ่นเก่าก็ มันก็เป็นการที่แบบว่าจางอย่างเราเนี่ยหาชิปการสงสัยที่ที่การเจ้าที่สารเจ้าในบ้านมังอ๋ออยา, <laughs> ใ,ยาใจให้เหมือนเดิมเลยเนาะ <laughs> เล่นไปพอสนุปพอดมีเพื่อนคุยเนาะอย่าไปคาดฝังอะไรเราก็พอ ประสบผลสําเร็จเนาะวิไลวันบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สังวานนะคะยาย่ชัยนะคะขั้นแรกก็มานั่งคิดๆด,ดูจะไลฟ์ไหมอ้อไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงก็ยังบ้านยายการว้าวานยายมาดไม่ยอมเล่นด้วยออเราจะถ่ายนะเนาะ,ะไม่ได้ขึ้นเวทีลงแต่คลิปอย่างเดียวค่ะ เนาะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันของเราจะเห็นทั้งหมดเลยค่ะอ๋แม่มารีเคยทำแบบนั้นน่าจะส่งไลฟ์สดไปหน้า